โอเคนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ใน TZChannel อีกเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็จะอยู่กับใครครับ
สวัสดีครับผมน็อตครับใน
ครับผม นี่ครับมาวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Skywar กันนะครับ โอเคนะครับโดดลงไปก่อนเลย ยูฮู มานะครับเข้าเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ เข้าเลยไม่ต้องรอแล้วเป็นผู้เล่น
จะเป็นผู้เล่นครับ
ผู้เล่นดาน
หิมะ
ครับผม
ใกล้ๆกันครับคนบุก
อยู่ไหนครับ เราอยู่นั่นนะครับ
นี่
ใกล้เหรอครับเนี่ย
คนเดียวเองมันจะเป็นอะไรไปวะ
อืมฮึ โอเค
อีกห้าวิครับ
โอเค ตรงนี้ก็เป็น บูมซ่าล็อกทีม
ใครหมวยทีมวะ
เอ่อโนแล้วกัน แล้วก็โลนเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์
อ้าว อ้าวคุณบูมหาย
อ๋อเต็ม เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีแฮกเกอร์
เอ๊เจอขวานเม็ดครับผมโชคดีมาก
ครับแล้วก
ผมคือคนที่โชคดีที่สุดในโลก
็ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเออจะ
เจอ
โอเคนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เซิร์ฟเวอร์ไลฟ์โบนนะเมื่อกี้ก็คือ หลุดนะเพราะว่า แอดมินโดนแอดโดนแอดมินเตะ นะครับเตะเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบนะครับ โอ้ย เพราะว่าแบบถ้าใช้บินอะไรเงี้ยมันบั๊กไงนะครับโอเค ไปนะครับไปเล่นกันนะคุณนัท
โอ้ย เดินขึ้นไป เดินลง
เมื่อไหร่จะมา
เดินลง อ้าลวก อ่าบักครับไม่ลวก
แต่
บักครับ
ก็มาเร็วๆเลยครับ
อยู่นี่
ไปเร็ว หนึ่งสองสาม
ตบ
ผู้เล่นอยู่แล้ว
ผู้เล่นอะไรบัก
เหมือนกันด่านเดิมนี่หว่า
ตรงข้ามกันเลยครับ
อะไร เราอยู่ใกล้ๆกัน
ผมมาเดี๋ยวคุณแล้วผมก็ลงมาแล้ว
เอาของเอาโอ้โหดับทอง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 
โอ้ย เนื้อชัดๆนี่มีแต่อาหารเลยเนี่ย
แม่ง นะครับ
ครับหนึ่งล้านเลยครับ
เปิดเปิด
เฮ้ย
เปิด
เฮ้ยเจอขวานเหล็ก
เปิดเปิดเอาของหมดครับ
โอ้ยเจอกาเพชร
มา มา อุ้ย
แลกของเอาแลกของเอา
ไม่แรก ไอ้ดาบเพชรเหรอได้ดาบเพชรเหรอ
ขาขา
เออเออ เออเออ
ผมเจอคุณบูมแล้วครับผมผมไปหาใกล้ๆกัน
โอเคมาเลยครับ เราช้าอยู่ไร
บ้านวัวบ้านควายลูกกันเล่น
ผมเหลือกางเกงครับถ้าคุณเห็นผม คุณจะตะลึง แว่เอาหายไปไหน
ผมมานี่เฉยๆอยาก
ไปด้วยเดี๋ยวไปตรงกลางเลยอะ
เออ เฮ้ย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 มีคนมาแล้ว อ้ามีคนมาอ้าวโอ้โห โอ้ขี้โกงอ่ะตีโคตรไกลเลย ไปแล้ว
ตายครับ
เป็นผู้ดูเลย
มามาดูผมมา เฮ้ยมันนะโอ้ยโอ
ตาย้
ยตก
นั่น นั่นนั่นไง ตื่น ตื่น ตื่นตื่นตื่น
มามาใหม่มาใหม่มาหนึ่งสองสาม
เออ แต่ก็
ผมโดนแล้ว
อะไรไม่รอเลย
ผู้ดูอ่ะ
เออได้เป็นผู้ดูเลยเห็นไหม
เวลาแล้วเป็นผู้ดูเหมือนกันนะครับ อีกตาหนึ่งไม่ได้เลิกถ้าได้ก็เล่นต่อ มา สาม
แป๊บ
สอง
แป๊บแป๊บยังไม่โหลด
เออสามสอง ไอ
เอาเลย ผู้เล่นใดมา
ผู้เล่นนะครับผม นะครับคลิปเกือบ
ใกล้ๆกัน
คลิปเกือบสั้นนะครับ โอ้ย
หมูก็ใกล้ๆกันเหมือนเดิม
ครับผม มา
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยแหลก
เจ็บแม่ผมไม่แลกครับ อาจจะมีคำหยาบหรือคำหยาบคาย เต็มไปหมดและด้วยสาระ หรือความบันเทิงก็ได้นะครับเอาได้หมดเลย อ่ามันจะกลับฮะ เสียเหรอ
ผมแหลกตั้งนานเลยแอดมินโดนเตะเลย โอ้ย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 
มาโดนเตะเหรอ
โอ้ย
โดนเตะอะ
ไม่ฮะ ฮะ จู่ๆปล่อยตัวกลางอากาศดิเอ้าเจ็บฟรีเลยกู
อะไรปล่อยตูดกลางอากาศ
เอ้า
โอ้หมวกเพชร
ก็คือแบบ
หมวกเพชรเลยหมวกเพชรหมวกเพชร
ยืนอยู่บนกระจก ดาบทอง
หมวกเพชรเราได้ดาบทองแล้ว เอ้ยถ้าเราจะใช้ขวานเหล็กกับ ดาบเพชรอันไหนจะคุ้มกว่ากันเฮ้ยดาบทองอันไหนคุ้มกันวะ
ไม่รู้ดิแล้วแต่เองจะพิจารณา
ดาบทองเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอเคอะคลิปนี้อาจมีคำหยาบ หรือคำหยาบคาย หรือ
รายการนี้เป็นรายการ
คำอนาจาร รายการนี้เป็นรายการอาจจะ
ที่เหมาะ
รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายอือนะไม่ใช่ เอ้ย มันไม่ต่อบล็อกว่ะ โอ้
อ่า
อุตส่าห์ได้หมวก อุตส่าห์ได้หมวก หมวกเว้ยก็ก้าไม่มีของเราเราเอาของที่จำเป็นออกหมดแล้ว ถ้าเกิดเอาชุดเก่าก็เอาไปได้
ต้องการอยู่ดีเลย โอ้ตายกันไปเยอะครับ นี่ครับผมเป็นแค่อะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขึ้นไปครับขึ้นไป ตอนนี้ไม่มีศัตรูครับไม่มีศัตรูมาหาท่านเลยครับเอ้ยไม่ใช่คุณเลยครับ เฮ้ยคุณนัทไอ้นัทนี่เรียกไหม ครับ
อะไร
มีกล่องด้านบนอย่ามันขึ้นไม่ได้ ครับสองคนนี้จะสู้กันครับ ใครจะตายใครจะสู้
อะไรแม่
เอ้ยคนนี้ครับคนซีซีหนึ่งศูนย์หนึ่งมาครับ ตีเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะศึกสองคนนะครับสองคนจะชนะหรือเปล่า ไม่มีของแล้วครับ
อะไรเหรอแม่
มาด้านบนมาด้านบนมาด้านบนครับมาด้านบนนี่ มาข้างบนนี่มีคนมามีคนมาตาย มึง
บอกโคตรช้าเลย กูจะบอกคนอื่นเขาได้
มาครับ อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ได้เป็นผู้เล่น ก็ จบคลิป มาเข้าเลย ผู้เล่นอีกแล้วนะครับนายมีมาอีกแล้วเบื่อ
งานอีกแล้วโอ้โหหิมะ
เบื่อ เบื่อหิมะนะครับ
เจออีกใกล้ๆกันอีกแล้วโอ้ เอาอีกแล้วมันแหลกอีกแล้ว
เบื่อ โอ้มาถึงก็ได้หมด
เออแหลก
มาถึงก็
เออนั่น นั่นไง คุณเห็นผมลอยอยู่กลางอากาศไหม
ทำไมเห็น เห็นเนาะ
นั่นแหละมันบั๊กอยู่กลางอากาศเลยกระจกแก้วด้วย
ก็ลงมาสิครับ
ลงไปก็เจ็บ โอ้โหหัวใจรถไฟ
ไม่เป็นไร
เกือบ
เรามีเอ้ยมันก็มีอาหารอยู่แล้วมันก็ให้มา
เออได้ไปมาหนึ่งชิ้นแล้วโคตรคุ้มเลย
ก็คุณมันดวงไม่ดีไง
ไก่มาหกชิ้นแล้ว ดวงขึ้นเว้ย
อืม
skin ซะโหเลยแต่ไม่มีอะไรดีๆเลย
โอเค ได้ของดีแล้ว ได้ของดีแล้ว
อะไรเพชรอีกอะ
ไม่ใช่ ผมได้ดาบทอง
โอ้โอ้ก็ได้วะ
เอ้ย
เจอกันใจกลางเว้ย
ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนตี
ยังไม่มีใครกล้าบุกมาเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปเลยเราไปเลย
มีโน
ไปเด้อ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  อันนี้ขนาดหิมะครับ
มีโนไก่
อันนี้ด่านด่านหิมะกระจอกกระจอกมากครับ แต่ถ้าเกิดเป็นด่านเครื่องบินนะครับผมชอบเลยครับผมเซ็นกับเขานะครับคุณนัทนะครับ ตืด
โอ้โห
ตืดตืด ตืดตืด ตืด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 
โอ้มีแต่ของเลยเว้ย
โอเคมาละ โอเคมีกล่องครับ กล่อง
ใคร
ไม่มีอะไรยกเว้นอาหาร
ใครมานะ ตบให้ตกอ่ะ
มา
เออเจอขวาน
อะไรครับมาทำไมครับไม่หนีกันครับหนีกันนัดคุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน
อยู่คนละฝั่งกัน ฮะแม่
เอาไก่ก่อนครับ อะไรครับมามงมาแม่อะไรแถวนี้ ไอเด็กติดแม่ อันนั้นเมียหายก็ไม่เอา
ที่แม่และแม่เรียก มี
เราไม่เอาแล้วเราต้องเอาอันนี้ แอปเปิลสิบแปดลูกเราคุ้มกว่าอีกเยอะ อีกเยอะเลยเราไม่เอากล่องละเยอะ แม่ง ไม่มีอะไรดีอะ แต่รู้สึกว่าจะมีอะไรดีละ รู้สึกว่ามันจะมีไอ้นี่มา เขียนวะสิบสามเองเหรอ เลือกทอง มา เหมือนเดิมแล้ว เอาต่อขึ้นมาทำไม แล้วผมจะขึ้นยังไง
มาหาอะไรเล่น
แล้วผมจะขึ้นยังไง ไม่เคยคิดกันบ้างเลย เราก็ต่อบ้างดีว่า ไม่ ไม่ครับ ฮัลโหลฮัลโหล ยูเวอร์บีเอส เอ้ยยูเวอร์ วี ไอ พี ไม่ใช่ วี พี เอส ตรงนี้มีกล่องครับ โอ้แล้วสโนว์บอลแลมเป็ด แลมครับแลม มามามา
ตอนนี้คนต่อตัวมาแล้ว
ยิงคนนะยิงคน
มันมา มี วี ไอ พี มาแล้ว follow อะไรมา follow follow เลย อ้าวกลับมาจุดเกิดเฮ้ยใครปาสโนว์บอลเนี่ย
เรานี่แหละ
ต่อตัวขึ้นมาแล้ว เอา
<laughs> กดผิด
แม่นี่ลงไปฟันออกเลย
ไปแล้วครับ กำลังขึ้นไป
ยิงหมันหมันอยู่ ยิงอยากทดสอบอาวุธอยู่ดีเลย
โอ้ยมันตีมาเอ้ยมันมา ใครวะ
เห็นตีกูตัวทำไม
อะไร เอ่อสายหลุดครับผม เน็ตใครหลุดครับ เอ รู้สึกว่าเขาจะหลุดนะ โอเคโทรใหม่ครับ สักครู่ สักครู่นะครับ สวัสดีครับ
แล้ว
เออ เน็ตหลุดเหรอ
คลิปนี้สั้น
ไม่ต่อตัวขึ้นไปไม่ได้ ได้แค่นี้เองเหรอวะ มือมือ
เดี๋ยวลองเซิร์ฟเวอร์
ซูเปอร์ฟู ไอ้สนุบอลไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ ไม่โดนเด็กไม่โดน โอ้ยเกือบโดน โอ้ยคิด โอ้ดูมันปามา เออโดนแล้วเว้ยเออลงไปแล้วลงไป โอ้ย โอ้ยได้แค่หกคอยครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ